พื้นที่แปลงนี้นะครับมีเนื้อที่4ไร่2งานนะครับ 99.6 ตารางวา พื้นที่ที่ถมอยู่โซนข้างหน้า ถามว่าถ้าอยากจะทราบว่าพื้นที่ที่ถมไปแล้วมีเนื้อที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เขตพื้นที่อยู่ประมาณนี้นะครับ และก็ จะมีหลักอยู่แล้วนะครับ ในเบื้องต้นในพื้นที่ที่ถมไว้ แล้วก็ เดี๋ยวทางผมก็จะทำการวัดนะครับ และก็เดี๋ยวมาดูพื้นที่ที่ถมกันจริงๆนะครับ ในส่วนของการถมพื้นที่แปลงนี้นะครับ จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นถมในส่วนของพื้นที่ดินจริง กับถมในส่วนที่เป็น พื้นที่ทางสาธารณประโยชน์นะครับ เพราะว่า ทางสาธารณประโยชน์ณปัจจุบันนะครับ ก็คือมีทั้งร่องน้ำและก็ถนนนะครับ แต่พื้นที่จริงของเราก็นี่นะครับ เข้ามาประมาณหลายเมตรเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมมายืนในส่วนของที่เป็นพื้นที่เรานะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับในส่วนของหน้างานก็คือว่าตอนนี้นะครับก็คือฝังท่อนะครับ เพื่อเชื่อมระหว่างถนน มาเข้าในพื้นที่จริงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแปลงนี้นะครับมีการถมไปแล้วกี่ตารางวานะครับ พื้นที่จริงกี่ตารางวา และก็พื้นที่ที่อยู่ในทางสาธารณประโยชน์ กี่ตารางวา มาดูกันนะครับ เอาเป็นว่าความกว้างนะครับ ผมยึดจากผังที่โชว์ไปแล้วกันนะครับ เรามาดูในส่วนของความลึกกันครับ มาดูตามรายละเอียดในผังนะครับ ที่ผมวาดขึ้นมานะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้เป็นถนนนะครับ ถนนที่เป็นเลนปัจจุบันนะครับ ซึ่งทั้งสองฝั่งก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ซึ่งร่องน้ำพวกนี้ก็คือ ทางสาธารณประโยชน์นะครับ ในส่วนของหน้างานนะครับ ก็เป็นการถมนะครับ แล้วก็ฝังท่อนะครับ เข้ามา หน้ากว้างในส่วนของฝังท่อตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ10 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้ามา19 เมตร ส่วนพื้นที่ที่ถมนะครับนี่ครับ หน้ากว้างก็อยู่ที่ 31.57 เลยนะครับ ผมใส่ รายละเอียดเป็นจุดเลยนะครับ ส่วนลึกเข้าไปนะครับ วัดได้ประมาณ 33 เมตรนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ พื้นที่กันนะครับ ซึ่งพื้นที่นะครับก็ 1 ตารางวานะครับ เท่ากับ 4 ตารางเมตร ที่ผมวัดมานะครับก็คือเป็นเมตรนะครับ มาดูในส่วนของ พื้นที่โซนข้างหน้ากันก่อนนะครับ 10 คูณ 19 นะครับ เท่ากับ 190 ตารางเมตรนะครับ 190 ตารางเมตรนะครับ แปลงเป็นตารางวาก็คือด้วย 4 นะครับ จะได้เท่ากับ 47.5 ตารางวานะครับมาดูในส่วนของพื้นที่จริงกันนะครับ พื้นที่ของตัวเองนะครับที่ ถมนะครับ 41.57 นะครับ คูณด้วย 33 เท่ากับ 1,041.81 นะครับ หารด้วย 4 นะ จะได้เท่ากับนะครับ 260.45 นะครับ ตารางวา นี่ครับ ฉะนั้น พื้นที่นะครับ โซนข้างหน้านะครับ ที่ถมเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ที่มีการฝังท่อนะครับทางฝังท่อนะครับ จะได้ 47.5 ตารางวา ส่วนพื้นที่ข้างในนะครับ ในส่วนที่ถมนะครับ ก็จะได้ 260.45 ตารางวานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งวิธีการคิดก็ ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ ก็ใช้ลักษณะ สูตรก็คือกว้างคูณยาวเลยนะครับ เป็นขั้นตอนประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีการนี้ ลองไปใช้กันดูนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากช่องอสังหาเมืองคอนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ จากรายละเอียดที่อธิบายไปในคลิปนะครับ ก็เป็นการทำงานตั้งแต่ก็คือผมไปวัดหน้างานมานะครับ และก็มาจำลองเป็นอยู่ในกระดาษนะครับ การที่จะหาพื้นที่นะครับ ก็ด้วยลักษณะที่ดินเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ใช้สูตรคณิตปกติเนี่ยครับ ใช้กว้างคูณยาว ซึ่งรายละเอียดที่เราวัดมานะครับ เป็นหน่วยเมตร พอเราวัดกว้างคูณยาวมันก็จะเป็นหน่วยรวมเป็นตารางเมตรนะครับ แต่เราต้องการอยากทราบเป็นหน่วยตารางวา เราก็เอาหน่วยตารางเมตรที่ได้จากการคำนวณนะครับ มาหารด้วย 4 ก็จะได้เป็นตารางวานะครับ ตามรายละเอียดในคลิปนะครับ เดี๋ยวยังไงในส่วนของทางช่องอสังหาเมืองคอนนะครับ ถ้าเกิดผม พอจะเจออะไรที่ ด้านอสังหานะครับ ที่พอเป็นความรู้ให้ เพื่อนๆได้ ลองไปใช้หรือว่าทดลองใช้กันดูอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าเป็นความรู้ต่างๆพวกนี้ครับ ผมจะนำรายละเอียดต่างๆมาอธิบายในช่องเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องอสังหาเมืองคอนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ